มีนาคมซ้ายมือก้องนภาบีเอ็มสวิสขวามือเพชรรุ่งสิทธิโสธรพิกัด131 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี นี่คือเพชรรุ่ง BM Service นะครับ นี่เป็นนักมวยจากอำเภอกันทรรักษ์ศรีสะเกษกางเกงแดงนั้นก้องนภาครับ จากสุวรรณภูมิ101ก้องนภานี่เข็มขัด3เส้น3รุ่นนะครับวิชิตไพรอนันท์เทรนเนอร์ใหญ่ของเพชรรุ่งสิทธิโสธร กรรมการสุภชัยสับมือว่าชกได้ ก้องนภากางเกงแดงนี่มานอกจากเป็นแชมป์มวยไทยเข็มขัด3เส้น3รุ่นแล้ว ชกมวยสากลก็เป็นทีมชาตินะครับได้เหรียญเงินซีเกมเขี่ยข้างล่างทีหนึ่ง มวยซ้ายทั้งแถบครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายแทงซ้ายนี่คุณประเทืองทองผักแว่นเทรนเนอร์ของกางเกงแดง เพชรรุ่งนี่มาเกิดปีใหม่นะครับ วันที่1 มกราคม 2513ก้องนภานั้นเกิด2 มีนาคม 2511 ถีบเขี่ยกันก่อนขึ้นมานี่ผู้ชมเชื่อในชื่อชั้นและกระดูกของก้องนภาครับให้โอ้โหดูโอ้โห เคาะ1 2 3แล้ว ตวัดแข้งเลยครับ ชื่อชั้นกระดูกดีกว่าครับให้ได้เปรียบ 7-4 เมื่อก่อนนี้เตะซ้ายแล้วก็ปล้ำในก็ดีแทงก็ดีนะครับ หลังจากไปชกมวยสากลสมัครเล่นหมัดก็ดีอีกต่างหาก ก็ 7-4 ครับกางเกงแดงได้เปรียบ 1-2 ก็มาลันดูแกมาแรดูกันยังไม่รุนแรง เพชรรุ่งจะเตะขวาถูกดึงตัวหลบไปซะได้ เขี่ยข้างล่าง แม่ก้องนภานี่ดูหนากว่าใหญ่กว่านะครับ คล้ายๆว่าเพชรรุ่งนี่ทำน้ำหนักขึ้นมานะครับไม่ใช่น้ำหนักธรรมชาติครับ131 ปอนด์ ก็ยัง มองเรียกว่าสู้กันด้วยกำลังภายในไปก่อน มวยไทยสมัยนี้ก็อย่างนี้ครับ 1-2 นี่จ้องกัน ดูภาพช้าครับดูหมัดเคาะ1 2 3แล้วตวัดแข้งนะครับ1 2 3 4ตวัดแข้งมา กาดขวาหล่นนี่ก้านคอครับคุณประเทืองครับ ก้องนภานี่ค่าตัวสูงสุด 120,000เพชรรุ่งนี่ 80,000 ก็ 7-4 2-1 ครับสองรองทำนิ้วแบบลิโพวิตันดีอย่างนั้นก็ สองรองครับ ยกที่สอง ท่านผู้ชมอยากกระพริบตาครับมวยคู่นี้นี่ไม่มี3 4 5ครับสองยกยังไม่เต็มครับเลิกซะแล้วใครอยู่ใครไปครับ จับตาดูให้ดี กางเกงแดงได้เปรียบนะครับ 7-4 2-1 ชื่อชั้นกระดูกเหนือกว่าแล้วก็แหมดูใหญ่กว่าครับวันนี้มาใหญ่ เพชรรุ่งขยับขยับเข้าไปหา ถีบหน้าขาเรียกว่าถีบทำลายจังหวะ วางแข้งนิ่มๆไปทีหนึ่งก่อนแล้วก็เบิกทาง ยังไม่เตะเอาถึงตาย อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับมาลูกนี้ถีบ ขาหลังครับเสียหลักไปเลยครับ มวยนี่พอยกขาข้างหนึ่งถีบขาอีกข้างเนี่ยเสียศูนย์เลยนะครับ ก้องนภานี่มาซ่อนคางไว้ที่หน้าอกครับก้มหน้าวางแข้ง นาบมานาบหลังฮุกวางแข้งยกบังเอาไว้ อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับมวยคนนี้จบลงที่ยกนี้ จบแบบไหนและด้วยอะไร เคลียร์ไม่โดนครับแม่ก้องนภานี่ถนอมเนื้อถนอมตัวเหลือเกินครับเคลียร์นิดหน่อยนี่ไม่ให้โดนเลย หยึกยักหยึกยัก วางแข้งทีนิ่มๆเตะลมสักทีไม่ได้คะแนนครับเตะลม อับคัดโอ้ย ระวังครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาโอ้ยโดนข้ออีกทีหนึ่งหล่นเลยครับ2 3 4 5 6ไม่นับต่อเลยครับนั่งหลับตาพริ้มเลยครับ โอ้โห นี่ครับโอ้ยกรรมการต้องไปแคะฟันยางออกมากลัวจะกัดลิ้นตัวเองบางทีครับขมวลนี่พอสลบเนี่ยบางทีกัดลิ้นตัวเองครับ
นกชนะครับแดงเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สอง
โอ้โห ไปเร็วเหลือเกินครับ อัปเปอร์คัตลูกนี้ครับเป็น short uppercut นะครับ อัปเปอร์คัตสั้นแล้วก็ตบขวาอีกทีลูกนี้ครับหล่นเลยครับ หลับไปเลยครับดูครับนั่งหลับด้วยนะครับ แม่ถือว่าเป็นการแพ้น็อกที่ไม่ทรมานและไม่เจ็บปวดเลยนะครับ2 ทีเลิกไปเลย